สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เราจะมาสุ่มทีม co-op กับกดตู้กาชากันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา เล่น co-op หาหาเพชรนะครับ แล้วก็เอามากดตู้ตู้รวมนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตู้รวมของผมเนี่ยมันอยู่ที่เจ็ดสิบโลแล้วนะครับ ก็คืออีกสามสิบโลเนี่ยก็จะได้กล่องแล้วนะครับ เหมือนที่ผมผมกับคุณอาชูเรียวบอกไว้นะครับว่า กดให้ครบร้อยโลแล้วได้กล่องก็คือแยกย้ายนะครับเนี่ยอันนี้คือคุ้มสุดละแค่นั้นเลยนะครับสำหรับตู้นี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่น co-op ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมากดตู้กันนะครับไป let's go รอบนี้ผมเอา พี่เต้กระบอกน้ำแข็งมาแล้วกันอ้าวโอเคมี พวกข้ามมิติมาช่วยเสริมละผมเอาตัวนี้มาก็ได้ เล่นขำๆวันนี้ มาลุ้นกันว่าวันนี้ผมจะ drop อะไรนะครับ เมื่อวานก็เมื่อวานก็ถือว่ารอดตายอยู่นะเมื่อวานได้ตั๋ว ได้ตั๋วสี่ใบหรือว่าแปดใบวะจำไม่ได้ <laughs> ลืมนะฮะลืม แต่ก็ถือว่ารอดอยู่ ไปลุย โอ้ยเก็บเกตมานาก่อนนะฮะ เดี๋ยว skill ulti ผมไว้ใช้ตอนเทโชสุดท้าย ขอให้วันนี้ไม่เกลือนะครับ หลักๆเลยอยากได้เพชรเดี๋ยวผมจะไปกดตู้กิจกรรมนะฮะเพราะว่าใกล้จะครบร้อยโลแล้วแยกย้ายนะฮะจะได้เอากล่องตัวละครหนึ่งตัวนะครับ โอเคเอาแหวกเลย โดนไหมก็ยังน่าจะโดนไม่เคียไม่โดนมันอยู่ไกลไปนะฮะ โอ้โหเสียดายเลยเสียอันติฟรีนะครับ มาลุ้นกันครับวันนี้ผมกับน้องโกปิโก้แล้วก็ น้องอั๋นนะครับว่าใครจะดวงดี โอ้ยผมกับน้องอั๋นได้เพชรคนละร้อยห้าสิบนะฮะส่วนน้องโก้ก็เบ้าม่วงแปดอัน สงสัยดูแล้ว น้องโกบิโก้ของเราดวงนี้น่าจะดวงสวยนะฮะ แต่ก็อย่างว่าครับมันเพิ่งจะเป็นบอสตัวแรกนะครับต้องรอดูให้ครบทั้งสามตัว แล้วก็บอสเดี่ยวอีกตัวหนึ่งนะฮะอันนั้นคือผลสรุป เหมือนกับดังคำที่ว่าอะไรสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ เอาไปก่อนเลยโอ้โหมานาแทบไม่ขึ้น ไอ้ไอ้ โอเค โอ้โหแล้วมาโดนนี้พอดีด้วยนะ เอาไปสิครับอันติไปเลย อันติตอนแรกผมนึกว่ามันจะแรงแต่มันก็ไม่แรงนะเพราะว่าอาวุธของผมมันแค่ศูนย์ดาวไง แล้วก็แรงตัวละครมันแค่แค่สองเมตรเองนะครับจะไปหวังความแรงก็ยากหน่อย เอาไปเลยโหมาน้ำไม่ขึ้นโอ้น้ำตาจะไหล เฮ้ย น้ำตาจะไหลจริงๆ <laughs> มานาไม่ขึ้น นี่ผมใช้เซตของหลอดสายฟ้านะ มานาฟื้นฟูมานาอยู่ที่ <laughs> ไอ้น้องโก้เบาม่วงอีกแล้วฮะ ส่วนผมรอดตายได้ตั๋วสี่ใบแล้วก็ไอ้น้องอั๋นได้เพชรร้อยห้าสิบก็ยังถือว่ารอดตายอยู่นะครับ ไอโก้บ่นแน่นอนฮะได้เบาม่วงสองรอบแล้ว อ่ะบอสตัวสุดท้ายนะครับ <laughs> รอมารอดูไอโก้ว่ามันจะฟื้นไหม เกือบหลับแต่กลับมาได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะหลับเลย มารอดูกัน โอเค ไป ไปฝั่งนี้ดีกว่า เพราะฝั่งนู้นมันมีผู้ค้ามิติอยู่แล้วนะครับ โอเคมาแล้ว เลเซอร์เล็งใครโอเคเล็งผมนะครับ ใส่เข้าไปในท้องซะ เลเซอร์ปิ้วๆโอเค เอาไปเลย โอ้โหไอโก้ยิงนามปาล์มทีเดียวตาย มาตอนนี้ผมไม่รู้ของผมละมาลุ้นของไอโกปิโก้กันนะครับ ว่าโกปิโก้จะได้อะไรโกปิโก้เฮ้ยโกปิโก้รอดตายครับ ถือว่าโกปิโก้รอดนะได้เพชรร้อยห้าสิบกับได้ตั๋วแดงนะครับผมก็รอดนะฮะมาได้ตัวสุดท้ายนะครับ ได้ตั๋วแปดใบกับเพชรสามร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดู บอสเดี่ยวกันนะครับ ผมคิดสภาพเลยถ้าเกิดเดี๋ยวผมคุยคอกับไอ้น้องโก้นะมันบ่นยับแน่โอ้ยพี่ดูดิผมได้ เบ้าม่วงเนี่ย อะไรสิบหกลูกเลยพี่ บ่นแน่นอน ลูซิเฟอร์เหมือนกันแต่ไม่ใช่เพื่อนผมนะเนี่ย เพื่อนผมจะต้องมีตัว วี อยู่ข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกับผมกันดีอ่ามาลุ้นกับผมกันดูนะครับว่าตู้กิจกรรมเนี่ยรอบนี้ ผมจะได้อะไร รอบที่แล้วเนี่ยผมได้ปืน อาวุธประจำตัวของดันเต้ปืนนะครับ ก็แล้วก็ตัวผมเนี่ย <laughs> ไม่มีตัวดันเต้ปืนนะฮะก็คือได้มาก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก็ดีว่าธาตุไฟเนี่ยผมยังไม่มี ไม่มีตัวธาตุไฟนะครับที่เป็นตัว damage นะครับผมก็อาจจะ ลุ้นให้มันออกดันเต้ปืนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันออกตัวอื่นก็ดีนะฮะถ้าเกิดออกดันเต้กระบอกน้ำแข็งเนี่ยจะดีมากเลยนะฮะ เตียงลากแยกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาชอบเจอบอสกบนะตายง่ายดีแล้วก็ mechanic มันไม่ค่อยมีอะไรมากด้วยนะครับ มีระวังแค่เรื่องโดนกินแค่นั้นเลยเรื่องเดียว ส่วนเรื่องอื่นคือไม่ต้องมีอะไรเลยจริง เนี่ย แป๊บเดียวมันก็จะตายแล้ว ผมก็เลย <laughs> ผมชอบเจอบอสกบที่สุดแล้วไม่เสียเวลาดิ อืมเกาะช่องไหลเป็นน้ำเลยนะฮะ เพราะว่ามันมันมีผู้ข้ามมิติมาช่วยด้วยไง ทำลายเกาะช่องดีนะครับผู้ข้ามมิติ อ่ะเนี่ยรอบนี้ตายชัวร์ครับ มาลุ้นกัน เฮ้ยผมรอดแล้วก็น้องอั๋นก็รอดไอ้น้องโก้ก็รอดนะครับ บอสสุดท้ายรอดแต่ว่า คนที่เกลือสุดก็คือน้องโก้นะครับส่วนผมรอดตายนะครับ สำหรับตู้รอบนี้เนี่ยผมเหลืออีกสี่สิบเจ็ดโลนะครับ แล้วก็ ผมหาเพชรมาได้จนถึง สี่พันแปดร้อย แล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าตรงนี้ผมจะใช้เพชรแค่ สามพันหกร้อย นะครับในการกดให้ครบร้อยโลเพราะว่าเราจะได้ตั๋วสุ่มกลับคืนมาเนี่ยสิบใบนะครับในช่วงของแปดสิบ ก็คือเรากดฟรีเป็นเก้าสิบแล้วก็กดอีกอีกสิบด้วยเพชรตัวเองก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมกดให้ เอ๊ะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมกดเป็นทีละสิบไปเลยแล้วกัน ดูว่า มันจะออกก่อนยี่สิบหรือเปล่านะครับมาลุ้นกัน อุ๊ยตัวอะไร แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมขออนุญาตนะครับมีตัวอะไรไม่รู้ ขึ้นมาบนเตียงนะฮะ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็น เป็นแมลงนะฮะก็กลัวว่าถ้า มันต่อย เดี๋ยวจะซวยนะครับ โอเค อ่ะโหลตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับพร้อมที่จะ ลุยตู้นะครับ ส่วนตัวที่ผมไม่อยากได้เลยนะครับก็จะเป็นผู้ฆ่ามิตินะครับแล้วก็ อ่าผู้ฆ่ามิติกับหลอดสายฟ้านะครับหลอดสายฟ้าเนี่ยคือไม่อยากได้อันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าผมปลุกพลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ได้ได้ตัวเศษซ้ำมาก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับตัวที่อยากได้นะครับก็จะมีอ่าดันเต้กระบองน้ำแข็งตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นอ่านักสืบตำนานที่อยากได้นะครับแล้วก็ตัวที่สามเป็นดันเต้กระบองไฟนะครับที่อยากได้ ส่วนทิสก็อยากได้นะครับ แล้วก็ ดันเต้ปืนก็อยากได้ตอนแรกไม่อยากได้หรอกแต่ว่า กดรอบแรกหลุดเลทได้ ได้ปืนของดันเต้ ก็เลยอ่ะไหนๆมันได้ปืนแต่แต่ไม่มีตัวถ้าได้ตัวก็โอเคไม่ไม่ว่ากันนะครับ อ่าไหนว่าไหนว่าที่ผมกดได้ นี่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  รอยขีดข่วน <laughs> หลุดเฉยอ่ะพร้อมแล้วครับเรามาลุยกันดีกว่า โอ้ยโอเคแบบนี้สวยนะครับออกเร็ว สุ่มได้ โอ้โหเออเออเอออันนี้โอเคครับได้ได้ได้ผมโอเคนะ เพราะว่าผมจะไปปลุกพลังนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยดีมาก อืม อย่างน้อยๆก็ เอาไปบวกพลังได้นะครับก็ยังดี อ่าครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เจ็ดสิบแปดโล ก็จะเป็นหกสิบแปดนะครับลุย เรียบร้อยครับจบ ได้กล่องแล้วแยกย้ายครับผม ในกิจกรรมรู้สึกว่ามันจะ แจกอีกสามใบสุดท้ายนะครับของพรุ่งนี้อ่ะสามใบสุดท้ายนะครับ แล้วก็มาไหนๆก็ผม รอบนี้ผมเล่นเป็นสายฟรีเลยนะครับก็ได้ ไอศครีมครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับก็แลกกันเลยนะครับ ต่อหน้าต่อตากันไปเลย เทศกาล เอ้ยเอ้ย เอ่อชุดชุดชุดมันต้องอ๋อไม่ใช่สิชุดมันต้องเข้าไปในกล่องอันนี้กระเป๋า แล้วก็ item นะนี่ฮะ อ่าพอเราเลือก item เสร็จแล้วเราก็กดใช้นะครับมันก็จะ active นะครับ ให้เรา อ่าจิ้มคำว่า active ทางด้านล่างขวามือนะครับอ่าก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดใช้งานชุดของทริสมาแล้วนะครับ จริงๆผมชอบนางมากเลยนะนางจริงๆนางเก่งมากเลยนะแต่แค่ว่า มันมีตัวอื่นที่เก่งกว่าแค่นั้นเองนะครับแต่แต่นางก็เก่งแหละผมก็อยากได้นะอยากทำอ่าอยากทำ อี เอ็กซ์ อยู่นะครับ ตอนนี้ได้ชุดมาแล้วก็อาจจะปั้นนางนะครับ โอ้โหกล่องเยอะแยะไปหมดอ่านี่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 กล่องนี้นะครับ ก็จะมีตามตรงนี้นะครับผมยังไม่รู้ว่าผมจะแลกอะไรนะผมดองไว้ก่อนละกันนะครับ ยังตัดสินใจไม่ถูก อันนี้ก็อยากได้นะครับแต่ว่า คือมัน S เดียวมันก็เล่นจริงไม่ได้นะครับ ดูแล้วตัวผมเนี่ยถ้าเกิดแลกดูดีๆสุดก็เนี่ยจะมีดันเต้กระบองน้ำแข็งนะครับที่ผมเป็น สอง เอส ถ้าเกิดพอ พอเอาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สอง เอส บวกนะครับ โอ้ยน้องทิสก็หน้าแรกนะครับแต่ว่าทิสผมมันแค่ S เดียวไงมันเลยไม่น่าแลกไงครับ โอ้ย อ๋ออันนี้แบบเลือก <laughs> เลือกได้แต่เป็นอาวุธนรกนะครับก็คือขยะนั่นแหละเอาจริงๆปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้อันนี้หีบเลือกรูน อ่ารูนเดือดดาน โอเคผมเลือกผมเลือกรูนของโอเมก้าก่อนละกัน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมเช็คอันนี้ก่อน เช็ครูนของ ดันเต้กระบองน้ำแข็งแป๊บหนึ่งว่า มันมีอันไหนมันมีอันไหนที่ยังไม่เป็นเลเวลสี่หรือเปล่า เลเวลสี่แล้วนะเม็ดแรกอ่าเม็ดสองเลเวลสี่อ่าเม็ดสามเลเวลสี่โอเค แล้วของโอเมก้าโอเมก้าผมจำได้ว่ามันสี่อยู่แล้วนะครับทั้งสามเม็ด อ่าเดือดดานมีหกเม็ด หกเม็ดเดี๋ยวรีเป็นเก้า เก้ากับห้าเป็นสิบ สิบสี่ สิบสี่เม็ดโอเคไว้ก่อนก็ได้นะครับมันยังไม่ ยังอีกยาวไกลนะครับที่จะอัพเลเวลห้าทั้งสามเม็ดนะครับ แล้วก็นักสืบนะครับ ถือว่าโชคดีมากเลยที่ได้นักสืบ อุ้ยได้น่าจะได้สองขั้นเลยนะเนี่ย โอเค ได้สองขั้นจริงๆด้วยนะครับ เอาแล้วผมขาดอีกแค่สี่ตัวก็จะฟูลเลยนะครับเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่คิดว่านักสืบตำนานผมจะมาถึงขั้นนี้นะเนี่ยเอาจริงๆอีกสี่ตัวฟูล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามหลอดสายฟ้ามาติดๆเลยนะครับสำหรับนักสืบนะครับ ส่วนหลอดสายฟ้าอันนี้ฟูไปแล้วนะครับปลุกพลังนะฮะนี่ไม่มีให้กดแล้วนะครับ เต็มเอียด เดี๋ยวผมไปแลกกิจกรรมต่ออีกสักหน่อยตอนนี้มันมีไอศครีมสิบนะครับ สิบ สิบพรุ่งนี้ได้อีกห้าได้เป็นสิบห้า ผมไม่สามารถแลกแลกหน้านี้ได้แน่เลย สิบสอง สิบสองสิบสอง ไม่ได้แล้ว สิบสอง สิบเจ็ด มีเศษเหลือด้วย เพราะว่าอันนี้โปรโมชั่นที่ผมก็ซื้อไปแล้ว สิบเจ็ดนั้นโอ้โหแลกได้แค่อันเดียวนะครับ แลกอะไรดีวะ มีอะไรบ้างไอ้ตู้นี้เนี่ย โอ้โหช่างเถอะ องครักษ์ล็อกเกอร์กำปั้นไทยแบบอืมบายบายจ้ะ เอ่อ อาวุธแล้วกันไม่รู้จะแลกอะไรนะครับ โอเค อ๋อ เรามาใส่ชุดก่อนเรามาใส่ชุดให้สาวก่อนอ๋ออ๋อใส่อยู่แล้วนะครับใส่อยู่แล้ว อืม อืมเธอมีงอนนะฮะ ดูซิฉันมีชุดแต่ฉันไม่มีแรงเนี่ยอะไรของเธอเนี่ย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะเดี๋ยวจัดให้ จัดให้นี่คือจัดชุดนะครับ ไม่ใช่ชุดสิจะจัดแรงให้เดี๋ยวจัดแรงแรงให้นะครับเดี๋ยวจัดแรง มา เอามาดูในในตัวนี้หน่อยซิ gameplay จริง เวลาวิ่งมันจะต้องมีออร่าแน่นอนนะครับเนี่ย อืมมีออร่าเป็นแบบเหยียบน้ำนะครับ จริงๆถ้าเกิดมันเป็นออร่าแบบสายฟงสายฟ้ามันจะดีกว่านี้นะ เพราะว่าชุดไอเนี่ยชุดย้อมแมวอ่ะมันมีเอฟเฟกต์สายฟ้ารอบๆมาแต่ว่าอันนี้ก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้า อ่าเป็นสีเหลืองนะครับ เนี่ย จริงๆจริงๆแล้วถ้าเกิดมันใส่ชุดเนี้ย อ่าอาวุธถุงมือกับกับไอเนี่ยถุงเท้ามันอ่ะมันน่าไม่น่าจะเป็นสีไม่น่าจะเป็นสีม่วงเลยนะ มันจะได้เข้ากับชุดนะครับเดินหน่อยโอเค คือเป็นเป็นผู้หญิงที่เดินแบบ นางแบบมาก จริงๆเดินแบบนางแบบมากเลยนะครับ ไม่ใช่หรอกเห็นแล้วหมั่นไส้ ไอ้โอเค ผมลืมไปว่าเรามาดูตรงนี้ได้นะครับเออเนี่ยอันนี้ก็เห็นเห็นเอฟเฟกต์ชัดเจนเลยนะฮะ เนี่ยเดินแบบนางแบบสุดๆเลยนะฮะ อ่ะผมชอบมุมนี้นะครับ น้องชายผมที่ชื่อไอซ์นะครับบอกว่าเกมไหนที่ เวลาเดินแล้วทำอะไรอะทำหลักฟิสิกส์นมเด้งแบบอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นเกมดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาคำของน้องชายผมมาใช้นะครับเกมดี แต่ก็โอเคนะครับชุดสวยอยู่ ก็คุ้มค่ากับการแลกนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนก่อนหน้านะครับว่า ไอกิจกรรมนี้เนี่ยของรางวัลที่ให้เราแลกเนี่ย คือจำนวนมันน้อยเกินแบบมันน้อยมากนะครับขั้นหนึ่งขั้นแรกเนี่ยได้แค่หนึ่งใบนะครับ ขั้นสองได้แค่สองใบ แล้วก็ขั้นสามได้แค่สี่ใบ ส่วนขั้นสุดท้ายได้แค่แปดใบนะฮะ ก็กลายเป็นว่ากิจกรรมนี้คือแลกชุดคุ้มสุดสำหรับสายฟรียังโชคดีที่ว่า สายฟรีเนี่ยยังสามารถสะสมจนถึงแลกชุดอันนี้ได้นะครับ ก็เลย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ เอาใจผู้เล่นสายฟรีได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ ผมมีอันนึงนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟอ่า อี ยู นะครับได้อัปเดตชุดของ เจ้า เนโรมืออัญเชิญปีศาจชุดใหม่มานะครับส่วนของเราเนี่ยยังไม่มีนะครับ สมุดภาพแล้วก็รูปลักษณ์สไตล์นะครับ เก็บอันนี้กัน เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะผมว่ามันผมว่าผมเช็คแล้วมันไม่มีนะชุดเนโรเดี๋ยวผมขอดูเพื่อความชัวร์อีกทีก่อนนะครับ เพราะว่าผมอ่ะชอบผมจะชอบชอบเข้าไปเช็คใน อ่าในเซิร์ฟ อี ยู อยู่เรื่อยๆนะครับเอ๊ะชุดเนโรน่าจะอยู่บนบนแน่เลย อัศวินผู้ประหาร แต่ว่าเซิร์ฟ อี ยู ตอนนี้มันเอาชุดนี้มา เป็นจัดกิจกรรมนะครับให้เราแลกที่ กิจกรรมตู้สล็อตนะครับก็ถือว่าใจดีอีกแล้วนะครับแต่ของเรายังยังนะฮะ และชุดนี้เป็นชุดเป็นชุดที่อยู่ในตู้ lucky ด้วยนะในเซิร์ฟเราอ่ะ เนี่ยผมจำได้ชุดนี้ตรงกลางเนี่ย ก็รอดูว่ากิจกรรมสล็อตเนี่ยจะเป็นจะเป็นชุดของผู้ประหารชีวิตเสมอหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ เพราะว่า เกมมันชอบทำแบบเนี้ยคือเอาชุดของ ของเซิร์ฟ อี ยู เป็นชุดนี้พอมาเข้าเซิร์ฟเรามันเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับสับขาหลอกเรานะฮะ เอ เนโร เนโรอยู่ไหนอ่านี่ไงเนโร โอเคครับเนโรไม่มีจริงๆนะครับอ่ะอันนี้ชุดชุดนี้นะครับเป็นชุดดั้งเดิมอ่าชุดย้อมแมวนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าอีกชุดหนึ่งนะครับในธีมคริสต์มาสนะครับแล้วก็ ชุดที่ผมบอกเนี่ยผมก็ขึ้นอ่าขึ้นคลิปให้ดูแล้วนะครับก็ดูได้เลยนะครับก็ชุดนี้แหละ ก็ถือว่า ชุดมันก็ดูหล่ออยู่นะเอาจริง รอดูว่าจะเข้าเซิร์ฟเราตอนไหนนะครับสำหรับชุดเนโรนะครับ อ่ะก็วนเวิร์กันมาเยอะแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปสุ่มทีมโคออปกับกดตู้กาชาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ